ครับผม ผมบ่าวเกมครับ เซลล์ขายรถคูโบต้าเจริญชัยพี่นพมาอีกแล้ว มาอีกแล้ว บ่ายกับทรงเช้ากับทรงครับเรียนครับ มื้อนี้อ่า มาส่งเสี่ยหนุ่ยนะครับ นายสมพรทงทวิงครับเสี่ยหนุ่ยเสี่ยหนุ่ยมันต้องเราเฮา ครับ ส่งมอบอ่าเสี่ยหนุ่ยครับ บ้านหนองเหล่าครับ ซื้อปีละคันคันละปีนะครับ ครับบ่าวเกียมครับผู้ตาเจริญชัยเขิงใน ลูกค้ากับมืออาชีพนะครับ มีแท็กเตอร์ อ่า กับรถเกี่ยวนะครับ อย่างละสองสำคัญนะเครื่องอัดกะ เป็นเครื่องที่สามแล้วนะครับ ครับ ทางซ้ายนี่ก็เป็นของเพื่อนนะครับเตรียม อ่าเป็น HB หนึ่งสามห้า รุ่นเดียวกันนะครับ ตัวนี้ก็ซื้อปีกายปีก่อนนะครับ ก็มี แอล ห้าสิบ นะครับสองคันนะครับ ก็ส่งมอบก็บ่ได้แนะนำเพิ่นยากนะครับ เซลล์นมก็ยืนรอซื่อๆครับ ยืน
แล้วผมลืมบอกแสจังได๋สิบอก
โอ้ยประกอบรถก็แต่งตัวรอพะโล
เอาออกนะ
ลูกค้านะครับ เสี่ยหนุ่ย ตอนนี้ลูกค้ากำลัง กรอบนะครับ
แน่นอนว่ะ จับจับจับเท้าเดียว
มืออาชีพครับมืออาชีพกรอบแป๊บเดียว อันนี้มาเบิ่งใบมีดแต่งแล้วนะครับ ใบมีดแต่ง อ่าข้อดีของใบมีดแต่งนะครับ สามารถเกลี่ยดินไล่ทางได้นะครับ ใครแล้วบอกว่า เวลาอัดฟางนะครับก่อนฟางจะตกลงนะครับ ตกลงด้านขาไม่ได้กรีดตัวรถตัวนี้ ดันออกขางไปเลยนะครับโดยที่คนบ่ต้อง ยกออกนะครับ แน่นอนขนาด ลูกค้าท่านใดนะครับเอาไป อะแดป ใส่นะครับ เสี่ยหนุ่ยท้องเหล่านะครับ ครับ โอเคครับ ตอนนี้ลูกค้ากำลัง
มันต้องสลับหู
กำลังเสร็จเครื่องนะครับ
ต้องสลับหู
แต่งเอาได้เด้อ
เออเพราะว่าหูมากับบริษัทนี่
ครับ ตัวนี้ลูกค้าจัดการเองครับสู้ผมน่าจะเป็นมือสมัครเรียนกว่า ครับ ให้ลูกค้าจัดการเองนะครับ ตัวนี้เป็นลูกค้าเก่านะครับ เพิ่งส่งมาเมื่อวานครับสี่โมงเช้าก็อนุมัติแล้วบ่ายส่งนะครับ
เอาเอา
อ่ามันหมานครับ ตัวนี้ลูกค้าดาวหนึ่งแสนบาทนะครับ จัดสี่ปี ส่งเป็นรายหกเดือนครับ สี่หมื่น
ลูกค้าคนนี้ใช้ผลิตภัณฑ์คูโบต้าจะครบสิบ
สี่หมื่นเก้าพัน ครับ
สิบชิ้นแล้ว
ครับ สิบชิ้นแล้วครับ อยู่สิบกว่าปีมาด้วยกัน
สิบเนี่ย
สิบครับ ซื้อปีละขั้นขั้นละปี ปีละสองขั้นก็มี ครับ
ที่เศร้าแล้วล่ะคือ
เศร้าอีกแล้ว
เปลี่ยนค่ายไหม
โอ้ยซื้อแล้วเนี่ยสิถือไข่เนี่ย อัดคลิปหรือว่าลูกค้าลูกค้าเศร้าซื้อครับ เดือนก่อนแล้วก็ว่าจะเศร้าซื้อนะครับ เมื่อวานแล้วก็ตัวซักด่วนด้วย ขอบคุณได้ใส่ครับ
ไอ้ นบนบไปเบิ่งก็ได้ไอ้ใส่หูสุดท้ายบ่
ครับ
ใส่เด้อน้อง
ช่วงนี้ยังมีโปรโมชั่นส่วนลดดอกเบี้ย ศูนย์จุดห้า นะครับ
บ่บ่ฟังเดียว
สามารถสั่งจองนะครับได้เข้า
มันมันมันสิเป็นฟังเดียวใส่สลัก
เข้ามาได้นะครับ เครื่องอัดฟาง HB หนึ่งสามห้า ครับ มีเยอะนะครับ
พูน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 ต้องพูน
ครับผม สำหรับคลิปนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ
ตัวนี้ตัวนี้ งาน
ครับบ่าวเกม
หูใด
เซลล์ขายรถ
หูสูงแม่นบ่
คูโบต้านะครับคูโบต้าเจริญชัยข้างในนะครับ เบอร์โทร ศูนย์ แปด เก้า ห้า แปด ห้า ศูนย์ ห้า เจ็ด เจ็ด ครับผม ครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ
บ่บอกหรอกน้อง